แม่เป็นยังไง ดูเขาเล่น กำลังเดินไปกินข้าวเช้าในโรงแรมจ้า ลวกปากได้เลยนะ หอมมาก
ใช่ไหมอร่อยนะแต่ที่ว่าอร่อย
จ้ะ
มันมาก
ใช่ไหม เยอะเหมือนกันนะ เยอะ สภาพก็คือมาดูหงส์แต่หงส์อยู่ไกลมาก ไกลแบบ อุ้ยน้องกำลังมาแล้ว อยู่ไกลมากกำลังมาหรือกำลังไปอ่ะ เห็น พี่ว่ามันลึกแค่ไหนนี่มาแล้ว มาก จะมีคนเคยตกลงไปแบบ ไม่เหมือนเราเนาะ ก่อนเข้าเรียนก็ต้องมาเข้าห้องน้ำ เก๊ 早上好
5岁这样一个年龄差，对不对？好，这样能理解吗？
คือคนไทยเกิน พอพักแล้วก็มานอนหน้าห้องนะจ๊ะ คนจีนเขาอ่านหนังสืออยู่ข้างๆจ้ะ ใบงานมาแล้วจ้ะ โชว์ใบงานได้ไหมคะ
我们来，大家可以看到。
ชีตมาอีกสอง ผ่านไปแล้วอันหนึ่ง มาอีกแล้ว วันนี้มีใบงาน3ใบ
มีแฟนมา
มาอีกแล้วไม่มีแฟ้มไม่ได้เอาแฟ้มมา
ไม่มีใคร
อันนี้คือจั่วเย
ช่วยเย่ สองแทน
ส่งพรุ่งนี้ ไก่วอร์มไอตัวเหรอ
因为昨天那个纳恩老师说让你们多给一些练习，所以我看了一下。
他说不是我们说。下课了，然后我们去哪呢？
มีคนเรียนเลย
去哪？
อะไรนะโรงอาหารเขาว่าอะไรนะ
食堂啊，เรียกว่า食堂啊
ชื่อไทย
餐厅วันนี้แดดออกแล้ว แต่ตรงนั้นไงแม่
มันจะต้องยัง
ข้าวค่ะวันนี้เป็นข้าว feel แบบตักนะจ๊ะเอ้ยขอแวะทานหน่อยนะคะ
ได้เลย
นี่จ้ะวิธีการก็คือแบบนี้ ก็คือตักเอาอย่างนี้จ้ะ แล้วก็มาชั่งตรงนี้ไม่ใช่ชั่งคือแต่ละอันมันจะบอกเขียนบอกว่าแบบเท่าไหร่อย่างเงี้ย ดูอันนี้จะเท่าไหร่ อันนี้16หยวนนี่我要一杯茉莉奶茶中杯พี่ได้กินนมมะลิแล้ว ร้านน้องกระต่าย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะพาไป 图书馆
เดินเล่นไปเรื่อย ระหว่างทางที่เราจะไปเรียนรำไทเก๊กอะ
เอาพรุ่งนี้เขาจะพาไป 图书馆
图书馆
ไม่ใช่ชู馆นี้
ตรงนี้น่ารักมาก คือเดินชมสวนก่อนไปเรียน อุ้ยชิม เรียนรำไทเก๊กซึ่งฝนตก แต่ก็ยังย้ายเข้ามาในนี้ ซึ่งเขาอยากสอนเราจริงๆ
面带微笑，Keep smiling。
ทำอะไร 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 โอ้โหขาสั่น ขาสั่น ขา สั่น
One minute.
เมื่อกี้รำไทเก๊กจนได้ใส่ได้ถอดเสื้ออะแม่รีวิวดิ
ข้าแหงหน้าแบบทรมานมาก
แม่พูดสิว่ามันเป็นยังไงอะ ขาสั่นอะ
ใช่ค่ะสั่นมาก
อันนี้คือแค่เปลี่ยนที่เรียน
ข้าแหงข้าไหว้เพดานรับไม่ได้เลย
เบีย แล้วก็นั่งย่อแบบ10นาที15นาที ตายไม่ได้นั่งด้วยแบบย่อแบบ อันนี้ก็คือแค่เปลี่ยนที่เรียนแล้วเหงื่อออกจริง ตอนแรกนึกว่าแบบมันจะไม่ออก คิดว่ามันเป็น feel โยคะแบบ ไม่ได้เมื่อยมาก อันนี้เมื่อยอยากกลับไปนอน ดูนู่นค่ะออริจิ แม่เป็นยังไง เขาจะแปลงร่างแล้วเด้อ ดูดูนู่นออริจิอยู่ข้างหน้านู่น ดูเขานู่น
很正常，特别正常。然后你站了以后不发抖了，你的腿上的劲儿啊，力量。
เลิกเรียนแล้วไปแบบหวีผม ไปหวีผมเรียบร้อยแล้ว เราจะไปที่ซีเจีย ไปซื้อรองเท้าแต่ก่อนไปเราจะแวะที่อะไรคะภาษาจีนว่าไงคะ
อ่ากวนอะไรกวน
ยื่นต้อง
ยื่นต้งกวน
กวานใช่ค่ะ พรุ่งนี้เป็นวันกีฬาสี มาเป็น feel แบบ
เฮ้ยอันนี้เป็นนวดนะนวดครีมเข้าหน้า
เป็นร้านขายของสกุชชี่เมืองจีน คาบิบารา คาบิบารา เกี๊ยว ว้า น่ารักมาก อันนี้ประมาณ100 บาทร้อยประมาณอุ้ยน่าจะสั่นได้ด้วยนี่ ว้าย ประมาณ110ประมาณนี้ เห็นไหมคะอาอีกำลังเต้นรำกัน
น้องนึกว่าเห็น
谢谢阿姨。เราก็มาขอน้ำร้อนของชูชู
ใช่เพิ่งสั่งเมื่อกี้แล้วก็รออยู่เนี่ยค่ะ
อันนี้ก็คือหงเชาหนุ่ยโร่ หงเชา
เนาะ
หนุ่ยโร่เมี่ยนถูกต้อง
เข้าไปหลายคนก็เกรง วันนี้กินร้าน จูตาเกอร์กินรสซุปน้ำซุปใส
เกลือ
หอมแล้วก็เข้มข้นนะมันชื่อจีนก็คือ ซือเนียนชิงถัง เป็นไงล่ะได้กินชื่นใจไหมคะทีนี้ได้กินด้วยกันเลยเห็นไหม ดูนะว่าซุปใสและเข้มข้นจริงไหม เข้มข้นเขาเป็นแบบนี้ใช่ไหม
<laughs>
ซุปเปล่าๆแหละ
ลองชิมไหม อันนี้แบบ เหมือน ไม่รู้อะแต่มันก็อร่อยอยู่นะ แต่ไม่เค็มเท่าไหร่
อืม
แบบ
อร่อยนะ
อ่ะ เดี๋ยวเปิดฝา
ทำให้เดี๋ยวพี่ต้องซื้อไปเก็บไว้แล้วล่ะเผื่อพี่ถึงเมืองจีนก็จะมากินเดือนละกล่อง
เผื่อแบบ เออเดี๋ยวเอาไป เราต้องรีบไหมเนี่ย เพราะว่าเขาจะรอหรอปะ
5:30ไง อืมคนนี้เขาตัดให้ด้วยนะ เมื่อวานคนเยอะไม่ตัดให้เลย
นี่จ้า เป็นร้านเสี่ยวหลงเปา มีเยอะมาก
不会，它这里边低，外边高。
ขออะไรนะคะ คลิป1วันวันนี้คือค่อนข้างที่จะไปหลายที่มาก ปวดขามาก ปิดคลิปหน่อยค่ะ
บ๊ายบาย
รอชมคอนเทนต์ใหม่ ยังมีเอา <laughs> ยังมีวันที่อยู่จีนอีกเยอะ ใช่ไหม
ถ้าอีก1 สัปดาห์
ใช่ เดี๋ยวเจอ